สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่ วันนี้สำนักงานประกันสังคมจังหวัดปทุมธานีและสาขาคลองหลวง จะมีกิจกรรมอะไรทำที่ไหน และจะเป็นอย่างไร เชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับ สืบเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีเป็นวงกว้าง จนเป็นพื้นที่สีแดง โดยความห่วงใยพี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกท่าน สำนักงานประกันสังคมจังหวัดปทุมธานีและสาขาคลองหลวง ร่วมกับโรงพยาบาล Karunvej Pathumthani ลงพื้นที่ตรวจคัดกรองการติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 เชิงรุกในสถานประกอบการ วันนี้พวกเราลงพื้นที่กันที่บริษัท มิก อิเล็กทรอนิกส์ คอร์ปอเรชั่น ไทยแลนด์ จำกัด ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอุตสาหกรรมนวนคร บรรยากาศจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมได้เลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะสำนักงานประกันสังคมจังหวัดปทุมธานีสาขาคลองหลวงนะคะ ได้ มาตรวจปฏิบัติการเชิงรุกในการตรวจคัดกรองโควิดที่บริษัทเรานะคะ บริษัทมิก อิเล็กทรอนิกส์คอร์ปอเรชั่นไทยแลนด์จำกัดนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่นิคมนวนครนะคะ โครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่ดีนะคะ ในการที่ว่า 1 ลดความ แออัดนะคะ ถ้าเราไปโรงพยาบาลแล้วก็อาจจะมีความกังวลว่าเราจะเสี่ยงหรือเปล่านะคะ ในการที่ว่าไปเจอผู้คนหลาย หลายร้อยคนเนาะแต่ว่าถ้ามาโรงงานเรามีสถานที่นะคะที่ สะดวกกว้างขวางนะคะให้กับพนักงาน ได้ มาทำการตรวจเช็คเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะค่ะ
ขอขอบคุณโครงการของประกันสังคมนะคะที่ ทำเชิงรุกในการตรวจโควิดให้กับพนักงานนะคะในสายการผลิตนะคะเพื่อให้พนักงานนะคะมีความมั่นใจว่าเพื่อนร่วมงานนะคะไม่ติดโควิดแล้วก็ทุกคนจะได้มีความสบายใจในการทำงานซึ่งกันและกันด้วยค่ะแล้วก็เป็นผลดีสำหรับ ผู้ประกอบการด้วยเพราะว่าเป็นการเชิงรุกให้กับพนักงานแล้วก็ผู้ประกอบการแล้วก็เจ้าของกิจการมีความมั่นใจนะคะแล้วก็ต่างคนต่างก็คือ ให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันเพื่อที่จะก้าวต่อไปอีกระดับหนึ่งอะค่ะก็ขอบคุณโครงการนี้ด้วยนะคะ